รถทำไม อันนี้สวยเนาะ
อันนี้ GR ไว้น่าจะเป็นรถแข่งนะ
อ๋อ
นี่
อันนี้อะไร
ตัวแรงตัวแรงยางดันลอบอีกแล้ว
ทำไม
เอ๊ะทำไมดันลอบมัน สีตัวหนังสือที่เหลืองมันเท่จังเลยวะ
เนาะ
เออเฮ้ยยางดูหน้าทำไมมันแคบอย่างเงี้ย รู้ไหมทำไมเขาต้องใส่ยางหน้าแคบก็เขาอยากใส่
เนาะ
<laughs> ใช่มันมีเหตุผลของมันรถจำพวกเนี้ยเวลาเอาไปลุยจริงๆอ่ะยางหน้ากว้างมันจะไปยาก แต่ไอ้พวกเนี้ยหน้าแคบมันปีนง่าย ถ่ายพิตตี้ให้แม่ดูถ่ายพิตตี้ให้แม่ดูรู้ป่ะนี้ยี่ห้ออะไรใช่เหรอโตต้า อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโตนี่ไงซูป้าโอ้โหลืม
อ๋อสุภาพ
ซูป้าโตต้าซูป้าเมื่อก่อนมันหยุดการผลิตไปนานแล้วมันเพิ่งมาข้างนอกด้วยนะ
มันทำอยู่ในติ
อ๋อ ไม่รู้
ทำไมนี่มันสูงจังเลย
อันนี้ยก ยางขอบเท่าไหร่อ่ะดู ลองดูดิ อันนี้ R24 ปาดทู ปาดทู24 นิ้ว ตายตาย หุ้ยนั่นรถถังวะน่ะฟอร์ดตัวนอก นี่ดูหน้าเด็มันจะไม่เหมือนของไทยใช่ไหมอ๋ออันนี้น่าจะเป็น ใช่เหรอ
ใหญ่มากอ่ะมันใหญ่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมือพ่อคนนี้ก็มันมีปีกเว้ยพ่อคนนี้ก็มันมีปีก เว้ยฮะ ดูข้างหลังนึกรถถังอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ
มากน่าจะ
สำนักไหนเนี่ยดูเลย ล้อขนาดเท่าไหร่เนี่ย ยางเป็นCooper ATT Pro 38 20 ขอบ 20 แม่เจ้า
ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่มากมันใหญ่มากมองหลังนึกรถถังอ่ะ
เตี้ย
อันนี้มันจะเป็นระบบถุงลม
ทำไมข้างหน้ามันเตี้ย อ๋อ
ถุงลม อันนี้อะไร รู้จักไหม บอยแลบรถอยู่ประการใกล้บ้านเราดังนะร้านนี้ เนี่ยเอเวอเรสต์ฟอร์ด
หัวนี้
หน่อย อันนี้เป็นค่ายของคอสบิกซุป
ดูชุดแต่งดู
เอชซีออริจินอลดูเบรกเนี่ย
หลังหักเนาะ หลังหักปิดก้อนก่อนนะ ใหญ่มาก
ไบเพกที่ไหนแล้วเมืองทอง
อ๋อไม่ใช่ มาสด้า
อันนี้อะไร RXX
จะรู้ไหม
มันเป็น RX8 หรือเปล่า RXX ไม่รู้ใช่ RX8 หรือเปล่า Mazda แน่แต่ไม่รู้ว่า RX8 หรือเปล่า
สติ๊กเกอร์หรือแรป
ไม่รู้อ่ะ เป็นแรป ชุดแต่ง SSC
AZC
ก็คือชุดแต่งเขาทำชุดแต่งด้วยร้านเนี้ย
แล้ว
ทำชุดแต่ง SSC
มีแต่ AZC เนาะ
<laughs> เฮ้ยกันชนเท่อะ เนี่ย มีไฟด้วยเฮ้ย
ไม่สวย
นี่ไงเอาไปใส่รถ 4 wheel เราไงนี่ไง
ไม่เห็นสวยเลย
นี่อย่างเงี้ยสวยกระทัดรัด น่ารัก ดูดิ เลนโซ่รู้เปล่าเลนโซ่ย่อมาจากอะไร
โซ่ไง L เลนโซ่ อะไร
เลนโซ่ย่อมาจากอะไรอะให้ทาย เลนโซ่ย่อมาจาก Lee and Son ลีเนี่ยคุณพ่อ and แล้วก็ Son Son ก็คือลูกๆลูกชายมาทำธุรกิจเลยชื่อพ่อชื่อต้นตัว L
ใช่ ลีเอ็นซันใช่ไหม
ก็กลายมาเป็นเอาตัว L ตัว E
อุ้ยร้อน
อ้าว
พัดลมใหญ่อะ
<laughs> พ่อไม่เคยมาเลยครั้งแรก